สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานผลิตขนมปังเจ้าดังนะคะ โรงงานตาหยอง Bakery ค่ะ ตอนนี้เป็นกระแสดังอยู่ใน TikTok นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวขนมปังเนยโคตรนิ่มค่ะ น่าทานมากทุกคน วันนี้เราบุกมาที่โรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ราคาห่อละ สามสิบห้า บาทค่ะ หนึ่งห่อก็คือจะบรรจุ ห้า ชิ้นนะคะ น่าทานมาก แล้วก็คือแบบว่าเนยเขาให้มาแบบจุกๆเลยนะคะ สัมผัสคือนุ่มมากเลย ตอนนี้ที่เป็นกระแสนี่คือมีหลายตัวเลยนะคะ มีตัวขนมปังตัวหมูหยองน้ำสลัด แล้วก็ตัวไส้กรอกน้ำสลัดด้วยนะคะ แต่วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้นะคะ น่าทานมาก หน้าโรงงานก็คือจะขายอยู่ที่ห่อละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ นี่แพ็กเกจเขาแบบว่าอย่างดีเลยนะ ซีลกันลมมาอย่างดี เพิ่งออกมาจากเตาเลยนะคะ อบสดๆใหม่ๆ หอมมาก ขนมปังคือนุ่มมากทุกคน ดูซะก่อน อื้อหือ อืม หอม อือหือ ดีอะ ละมุน อร่อย อือหือ ดีอะ อร่อยมาก ขนมปังเขานุ่มมากเลย ห่อละสามสิบห้าบาทนี่ไม่แพงเลยนะ อืม ดีมาก อร่อยมาก ที่โรงงานเขามีเรทราคาส่งด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะ ติดต่อเข้าไปที่เพจได้เลย ตาหยองปังปังนะคะ ชื่อเพจ ตัวเนยโคตรนิ่มเนี่ยเนี่ยจะมี ตัวนี้เป็นเนยสดนะคะ แล้วก็มีใบเตยด้วย มีสตรอเบอรี่แล้วก็มีช็อกโกแลตด้วยนะคะ อร่อยมากทุกคน ต้องสั่งกันเยอะๆนะคะ อื้อหือ อยากให้ดูตัว อืม ใบเตย อืม ขนมปังเขาจะเป็น รสใบเตยนะคะ สตรอเบอรี่ อืม น่าทานมาก แล้วก็ช็อกโกแลต ราคา สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ราคาปลีกนะ มีราคาส่งด้วยนะ ใครสนใจสั่งเยอะๆนะคะ ต้องทักเข้าที่เพจนะคะ อร่อยมาก ดี ถ้าใครไม่สะดวกมาที่โรงงานนะคะ ก็คือสามารถทักเข้าเพจ แล้วก็เขาจะมีจัดส่งทางไปรษณีย์นะคะ ทักเข้าไปได้เลย แนะนำมาก อร่อยทานเพลินค่ะ ขนมปังนุ่มมาก คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วเดี๋ยวจะพาไปรีวิวที่ไหนอีก ร้านเด็ดๆทั้งนั้นดังๆ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never.